ครับ ผมเข้าใจแล้ว ผมจะเขียนสคริปต์ให้ยาวขึ้นโดยยังคงรักษาเนื้อหาเดิมไว้ และจะไม่มีการใช้หัวข้อหรือสัญลักษณ์ใดๆ เพื่อให้เป็นสคริปต์ที่ต่อเนื่องเหมือนเดิม ไม่ได้หวังเลยว่าเธอจะจำชื่อผมได้ยิ่งไปกว่านั้น คือจำทุกอย่างเกี่ยวกับผมมันเป็นแค่เช้าวันอังคารธรรมดาธรรมดาที่ท้องฟ้ายังคงมัวซัวและเวลาผ่านไปเชื่องช้าเหลือเกิน ผมมีกะที่อู่ซ่อมรถ ซึ่งเป็นงานที่ผมทำมาหลายปีแล้ว มือของผมยังคงมีกลิ่นน้ำมันเครื่องและจาระบีติดอยู่ไม่ว่าจะล้างกี่ครั้งก็ตามมันเป็นกลิ่นที่ผมคุ้นเคยดีกลิ่นที่บ่งบอกว่าวันทำงานของผมเป็นยังไงเมื่อผมกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์เธอก็อยู่ที่นั่นเหมือนอย่างเคยยืนอยู่ตรงล็อบบี้คุณนายฮาร์ทเจ้าของหอพักอายุประมาณ40กลางๆหรืออาจจะแก่กว่านั้นนิดหน่อย ถึงแม้ว่ารอยย่นเล็กๆรอบดวงตาของเธอจะดูเหมือนประวัติศาสตร์มากกว่าอายุและมันทำให้ผมสงสัยว่าเธอได้ผ่านอะไรมาบ้างในชีวิต เธอกำลังคัดแยกซองจดหมายและวางเรียงเป็นกองๆอย่างเป็นระเบียบเธอเงยหน้าขึ้นเมื่อประตูไม้เก่าๆส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดตอนผมเปิดคุณมาสายอีกแล้วนะเธอพูดไม่ได้พูดด้วยความดุดันแต่เป็นคำพูดที่ฟังดูเหมือนเธอเฝ้าสังเกตและนับเวลาที่ผมกลับมาผมยักไหล่พร้อมดึงเสื้อแจ็คเก็ตที่เต็มไปด้วยคราบน้ำมันเข้าที่เจ้านายอยากให้ผมอยู่ช่วยงานเพิ่มนะผมตอบเธอมองผมด้วยสายตาที่ผมอ่านไม่ออกก่อนจะเลื่อนซองจดหมายซองหนึ่งไปไว้ที่ด้านล่างของกองอย่างเนียนๆแต่ยังไงคุณก็ควรจะกินอะไรที่ดีๆบ้างนะไม่ใช่แต่ของจากตู้กดผมไม่รู้ว่าเธอรู้ได้ยังไงบางทีเธออาจจะสังเกตเห็นเศษซองขนมเปล่าๆในถังขยะของผมหรืออาจจะแค่เดาแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไหนคำพูดนั้นก็ทำให้ผมหยุดชะงักไปชั่วขณะก็อาจจะครับผมพึมพำขณะเลื่อนสายกระเป๋าที่หนักอึ้งขึ้นบนไหล่เธอเอียงศีรษะเล็กน้อยมองสำรวจผมตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยสายตาที่จริงจังกาแฟไหมผมกระพริบตาอะไรนะฉันกำลังจะชงพอดีเธอบอกเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่เว้นแต่ว่าคุณกำลังรีบนะผมไม่รีบเหรอไม่รีบจริงๆเหรอผมไม่รู้จะตอบยังไงผมพยักหน้าและด้วยเหตุผลที่ผมอธิบายไม่ได้หัวใจของผมเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยอพาร์ตเมนต์ของเธออยู่แค่ชั้นเดียวเหนือจากของผมแต่การก้าวเข้าไปข้างในรู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่งกลิ่นหอมของขนมปังอุ่นๆผสมกับกลิ่นลาเวนเดอร์อ่อนๆลอยอบอวลไปทั่วห้องผ้าม่านที่ปิดไว้ครึ่งหนึ่งปล่อยให้แสงสีทองนุ่มๆส่องเข้ามาทำให้ฝุ่นผงในอากาศดูเหมือนเกล็ดหิมะที่กำลังร่ายรำอย่างช้าๆเธอเคลื่อนไหวอย่างง่ายดายในห้องครัวดึงแก้วกาแฟสองใบลงมาจากตู้ผมนั่งลงบนขอบเก้าอี้ด้วยความประหม่าวางศอกบนเข่ามองดูมือของเธอที่กำลังขยับไปมาอย่างคล่องแคล่ววิธีที่เธอเคาะขอบแก้วด้วยช้อนเบาๆก่อนจะวางลงหรือวิธีที่ข้อมือของเธอโค้งอย่างเป็นธรรมชาติขณะรินน้ำร้อน มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผมไม่ควรจะสังเกตแต่ผมกลับสังเกตมันทั้งหมดคุณใส่น้ำตาลไหมเธอถาม1 ช้อนครับผมตอบเสียงต่ำเธอยิ้มอย่างรวดเร็วและเล็กน้อยฉันจำได้คำพูดนั้นกระทบใจผมแรงกว่าที่ควรจะเป็นเธอจำได้ผมหัวเราะออกมาแต่ฟังดูเก้อเขินคงจะจำรายละเอียดของผู้เช่าทุกคนได้แบบนี้สินะครับไม่ทุกคนหรอกเธอบอกง่ายๆแล้ววางแก้วกาแฟลงตรงหน้าผม เรานั่งคุยกันเรื่องไม่มีสาระอะไรเลยเรื่องเครื่องซักผ้าที่เสียบ่อยเรื่องสภาพอากาศที่ดูเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก เธอถามเรื่องงานของผมผมถามเรื่องต้นไม้บนขอบหน้าต่างของเธอการสนทนามักจะมีช่วงเวลาที่เงียบงันอยู่เสมอแต่ความเงียบนั้นไม่ได้รู้สึกว่างเปล่าเลยมันเป็นความเงียบที่อบอุ่นและเกือบจะใกล้ชิดมากเกินไปมีอยู่ช่วงหนึ่งผมพบว่าตัวเองกำลังพับและคลี่ขอบกระดาษทิชชู่ที่เธอวางไว้ข้างแก้วซ้ำไปซ้ำมาสายตาของผมเหลือบไปที่มือของเธอที่วางอยู่บนโต๊ะเล็บเรียบร้อยแต่ไม่ได้ทาเล็บเธออาจจะสังเกตเห็นเพราะเธอเลื่อนมือเข้ามาใกล้แก้วของเธอมากขึ้นไม่ใช่เลื่อนหนีนะแค่เลื่อนเข้ามาใกล้คุณดูเหนื่อยนะเธอบอกหลังจากเว้นช่วงไปพักหนึ่งใช่ครับผมยอมรับไม่ค่อยได้นอนเลยสายตาของเธออ่อนลงในแบบที่เงียบๆและไม่มีคำพูดใดๆราวกับว่าเธอเข้าใจโดยไม่ต้องให้ผมอธิบายอะไรเพิ่มเมื่อผมลุกขึ้นเพื่อจะกลับท้องฟ้าข้างนอกก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มผมขอบคุณเธอพึมพำว่ากาแฟอร่อยเธอนำผมไปที่ประตูแต่ไม่ได้เปิดมันทันที เธอยืนอยู่ตรงนั้นมือของเธอวางอยู่เบาๆบนกรอบประตูค่าเช่าถึงกำหนดอาทิตย์หน้านะเธอบอกรอยยิ้มบางๆปรากฏที มุมปากของเธอการจ่ายค่าเช่าก็มีหลายวิธีนะรู้ไหม ผมไม่รู้ว่าเธอล้อเล่นเตือนหรืออะไรกันแน่ลำคอของผมตึงขึ้นด้วยคำพูดที่ผมไม่ได้พูดออกไปคืนนั้นขณะที่ผมทิ้งตัวลงบนเตียงโทรศัพท์ของผมก็สั่นข้อความใหม่หนึ่งข้อความจากเบอร์ที่ไม่คุ้นเคยพรุ่งนี้ว่ามันน่าจะทำอาหารเย็นให้คืนถัดมาผมเดินขึ้นไปชั้นบนก่อนที่ตัวเองจะคิดมากจนเปลี่ยนใจได้ประตูของเธอเปิดเกือบจะทันทีราวกับว่าเธอรออยู่แล้วมาตรงเวลาเลยนะเธอบอกผมชูกระป๋องโซดาที่ผมซื้อระหว่างทางกลับบ้านราคาถูกและมีหยดน้ำเกาะอยู่เต็มมือคิดว่าน่าจะ พาเข้ากับมื้อเย็นครับ เธอรับมันไปยิ้มโดยไม่มองหน้าผมแล้วหันหลังกลับไปทางห้องครัว ผมเดินตามไป ระมัดระวังที่จะไม่สังเกตว่ามันรู้สึกเป็นธรรมชาติแค่ไหนโต๊ะถูกจัดไว้เรียบร้อยแล้ว มีจานสองใบไอน้ำลอยขึ้นจากหม้อพาสต้าเธอตักอาหารให้โดยไม่ต้องถามแล้วเลื่อนจานมาให้ผมเรากินกันในความเงียบอยู่ 2-3 นาที เสียงช้อนส้อมกระทบกันดังเกินไป จากนั้นเธอก็พูดขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยคุณเคยรู้สึกว่าตัวเองได้ใช้เวลาไปอย่างเปล่าประโยชน์บ้างไหม ผมชะงักไปช้อนส้อมค้างอยู่กลางอากาศ ก็มีบางครั้งครับเธอหัวเร ฮ่าเบาๆพลางส่ายหน้าฉันแต่งงานตอนอายุ20คิดว่าตัวเองเข้าใจทุกอย่างแล้ว2 ทศวรรษต่อมา ฉันก็มาอยู่ที่นี่ทำพาสต้าให้ผู้เช่ากินเธอไม่ได้ดูอายแต่พูดอย่างเป็นจริงเป็นจังแต่ผมรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปเหมือนกับว่าเธอได้ดึงด้ายเส้นหนึ่งที่ไม่ได้มีไว้สำหรับให้ใครเห็นผม อยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่สิ่งที่ผมทำได้คือมันไม่ได้ฟังดูเสียเปล่าหรอกครับแค่มันแตกต่างสายตาของเธอเหลือบขึ้นมามองผมค้างไว้นานกว่าที่ควรจะเป็นคุณใจดีจังหลังจากอาหารเย็นผมช่วยเธอเก็บจานเธอส่งผ้าเช็ดจานให้ผมแล้วผมก็เช็ดจานขณะที่เธอเป็นคนล้างไหล่ของเราชนกันครั้งสองครั้งแต่ละครั้งก็ส่งประกายไฟที่ผมแสร้งทำเป็นไม่รู้สึกในความเงียบผมพบว่าตัวเองกำลังคิดว่าถ้ามีคนอื่นมาเห็นจะคิดยังไงเด็กหนุ่มอายุ20กับผู้หญิงที่อายุมากพอที่จะเป็นอะไร ไม่ใช่แม่หรอกแต่ก็เกือบแล้วควา มาคิดนั้นทำให้ผมรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวมันผิด แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดมัน คุณเงียบจัง เธอบอกในที่สุดก็แค่คิดนะครับ นิสัยอันตรายนะ เธอพูดล้อเลียนเบาๆขณะส่งแก้วที่เปียกมาให้ผมผมยิ้มแต่หน้าอกของผมรู้สึกตึงเมื่อจานสุดท้ายถูกจัดเข้าที่เราก็ไปนั่งบนโซฟาของเธอเธอรินชาใส่ถ้วยเล็กๆมือของเธอนิ่งขณะที่มือของผมงุ่มง่ามกับหูจับแก้ว ผมถามเรื่องต้นไม้บนขอบหน้าต่างอีกครั้งแค่เพื่อเติมเต็มความเงียบเธอเล่าให้ฟังว่าต้นหนึ่งเป็นของขวัญจากลูกชายของเธอที่นานๆทีจะมาเยี่ยมเสียงของเธอเบาลงเมื่อพูดถึงเข หาเหมือนกับว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะบอกส่วนนั้นให้รู้ผมไม่ได้ซักไซ้แค่ฟังและด้วยเหตุผลบางอย่างผมก็อยากจะเล่าเรื่องของผมให้เธอฟังบ้างพ่อผมทิ้งไปตอนผมอายุ16ผมบอกเบาๆไม่ค่อยได้เจอเขาเลยตั้งแต่นั้นมา ผมถึงทำงานหนักมากขนาดนี้มั้งไม่มีใครมาช่วยแบ่งเบาภาระใบหน้าของเธออ่อนลงเหมือนความเงียบระหว่างเรามาเข้าหากันแทนที่จะผลักเราออกจากกันผมไม่รู้ว่าทำไมช่วงเวลานั้นถึงยังคงอยู่ในความทรงจำของผมบางทีอาจเป็นเพราะมันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมองเห็นผมในที่สุดเมื่อผมลุกขึ้นเพื่อจะกลับเธอเอื้อมมือมาแตะที่ค่ะ ข้อมือของผมแค่เบาๆแค่ปลายนิ้วสัมผัสมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นทุกอย่างขอบคุณที่อยู่นะเธอบอกเสียงของเธอช้าๆผมพยักหน้าลำคอตึงเกินกว่าจะตอบและความรู้สึกที่เธอแตะต้องยังคงติดตามผมไปจนถึงชั้นล่าง วันหลังจากมื้อเย็นก็ผ่านไปในจังหวะปกติของมันงานค่ำคืนที่ยาวนานอยู่คนเดียวเสียงฝีเท้าของเธออยู่เหนือศีรษะผมบอกตัวเองว่าแค่นี้ก็พอแล้วแค่รู้ว่าเธออยู่ที่นั่นแต่แล้วเธอก็มาเคาะประตูมันดึกแล้วเกือบ4 ทุ่มผมเปิดประตูออกไปและเห็นเธอกำลังถือกล่องเล็กๆพายที่เหลือเธอบอกมากเกินไปสำหรับคนเดียวผมให้เธอเข้ามาในห้องโดยไม่ได้คิดอะไรเธอเคลื่อนไหวได้อย่างง่ายดายเหมือนเคยทำแบบนี้มาก่อนแม้ว่าผมจะรู้ว่าเธอไม่เคยทำเรานั่งอยู่ที่โต๊ะใช้ส้อมสองอันขู่เสียงดังจากกล่องคุณทำงานหนักเกินไปเธอบอกล่ะ ห้างงจากนั้นไม่นานผมยักไหล่ทั้งที่มีของเต็มปากดีกว่าไม่ได้ทำงานครับเธอมองผมไม่ใช่ด้วยความสงสารแต่เป็นอย่างอื่นบางอย่างที่ใกล้เคียงกับความกังวลแต่หนักอึ้งกว่านั้นผมเกือบจะพูดสิ่งที่กำลังคิดอยู่คุณสังเกตเห็นมากเกินไปแต่แทนที่จะพูดอย่างนั้นผมเลื่อนกล่องไปหาเธอเรากินกันในความเงียบที่กลั้นหายใจไว้ครึ่งชั่วโมงผ่านไปภายหมดแล้วแต่เธอก็ยังไม่กลับเธอเหลือบมองไปรอบๆอพาร์ตเมนต์ของผมเตียงที่ยังไม่ได้เก็บหนังสือเรียนที่กองอยู่ที่มุมห้องนี่มันไม่เหมือนชีวิตเลยนะเธอบอกเบาๆคอ คำพูดของเธอเจ็บปวดไม่โหดร้ายแต่เป็นความจริงผมอยากจะถามว่าชีวิตของเธอเป็นอย่างไรทำไมเธอถึงลงมาที่นี่ตอน4 ทุ่มทำไมเธอมองผมในแบบที่เธอมองบางครั้งแต่ก่อนที่ผมจะทันได้ถามโทรศัพท์ของผมก็สั่นบนโต๊ะข้อความจากเพื่อนยังคลุกคลีกับเจ้าของหอพักอีกเหรอ เพื่อนระวังหน่อยนะคนอื่นเขาสังเกตเห็นนะหน้าอกของผมตึงผมพลิกโทรศัพท์คว่ำลงก่อนที่เธอจะเห็นแต่บรรยากาศได้เปลี่ยนไปแล้วเธอผุดลุกขึ้นยืนพลางลูบมือลงบนแขนเสื้อฉันควรจะกลับได้แล้วไม่คำพูดหลุดออกมาเร็วเกินไปและดิบเกินไปสายตาของเธอจับจ้องทอ นี่ของผมแล้วก็หลุบลงเธอกลับส่ายหน้ามันดึกแล้วผมลุกขึ้นยืนด้วยกีดขวางประตูโดยไม่ได้ตั้งใจหัวใจของผมเต้นแรงเธอลังเลมือของเธอวางอยู่ใกล้ลูกบิดประตูใกล้พอที่ผมจะเห็นการสั่นเล็กน้อยบนนิ้วของเธอคุณก็รู้ว่านี่มันไม่ใช่เธอก็หยุดไปไม่ใช่อะไร ผมถามแม้ว่าผมจะไม่แน่ใจว่าผมต้องการคำตอบนั้นหรือไม่ความเงียบของเธอยืดออกไปเธอเงยหน้ามองผมในตอนนั้นไม่ได้มองทะลุผมหรือมองผ่านผมไปแต่จ้องมองมาที่ผมและห้องก็ดูเล็กลงไปเลยสำหรับ1 วินาทีที่ยาวนานและเป็นไปไม่ได้ผมคิดว่าเธอจะร่นระยะห่างเค ฮามาริมฝีปากของเธอเผยอขึ้นเล็กน้อยราวกับว่ามีคำพูดหรือบางอย่างติดอยู่ตรงนั้นผมโน้มตัวไปเพียงพอที่จะรู้สึกถึงแรงดึงแล้วเสียงฝีเท้าในโถงทางเดินก็ดังขึ้นประตูของเพื่อนบ้านถูกกระแทกปิดลงเวทมนต์สลายลงเธอหายใจออกอย่างแรงก้าวถอยหลังและลูกบิดประตูก็หมุนอยู่ใต้ฝ่ามือของเธอราตรีสวัสดิ์เธอกระซิบประตูปิดลงและผมก็ถูกทิ้งไว้ให้จ้องมองไปที่พื้นที่ว่างเปล่าที่เธอเพิ่งเติมเต็มไปร่างกายของผมยังคงโน้มตัวไปหาเธอปากของผมยังคงรอคอยบางสิ่งที่ไม่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นในบ่ายวันอาทิตย์วันที่อากาศอบอ้าวและเงียบเกินกว่าจะคิดอะไรได้ผมกำลังเดินกลับจากร้านสะดวกซื้อเมื่อผมเห็นเธอนั่งอยู่บนขั้นบันไดหน้าอาคารมีหนังสือปกอ่อนพับเปิดวางอยู่บนตักเธอเงยหน้าขึ้นเมื่อผมเดินเข้าไปบังตาจากแสงแดดคุณออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้าเลยนะเธอบอกต้องไปซื้อของนะครับผมยกถุงขึ้นเหมือนเป็นหลักฐานนมกับขนมปังไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกเธอยิ้มจางๆแต่ก็ไม่นานสายตาของเธอหลุบลงกลับไปที่หน้าหนังสือแม้ว่าผมจะรู้ว่าเธอไม่ได้อ่านผมนั่งลงข้างๆเธอทิ้งระยะห่างที่ปลอดภัยไว้ระหว่าง เราหินใต้ฝ่ามือของผมอุ่นสำหรับช่วงเวลาหนึ่งเสียงเดียวที่มีคือเสียงหน้ากระดาษที่ถูกพลิกและเสียงรถยนต์ที่นานๆที่จะขับผ่านแล้วเธอก็พูดขึ้นมีผู้เช่าคนหนึ่งถามว่าฉันกำลังคบใครอยู่หรือเปล่าหน้าอกของผมตึงเธอยิ้มแห้งๆฉันบอกว่าไม่แน่นอนอยู่แล้วแต่มันก็ทำให้ฉันคิดเสียงของเธอมีบางอย่างที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่ใช่ความสนุกสนานไม่ใช่ความสบายใจแต่มันคือภาระเหมือนกับว่าเธอเหนื่อยที่จะต้องเก็บความลับไว้ผมอยากจะถามว่าเธอคิดอะไรอยู่แต่แทนที่จะถามผมก็พูดไปว่าคนชอบพูดคุยกันนั่นแหละเท อากระซิบเบาๆพลางปิดหนังสือและวางมันลงบนเข่ามือของเธอยังคงวางอยู่บนปกหนังสือนิ้วกดลงไปเหมือนกับว่าเธอต้องตรึงบางอย่างไว้ฉันตัดสินใจไม่ได้เลยว่านี่คือความเมตตาหรือความประมาทเธอบอกขึ้นมาอย่างกระทันหันคำพูดนั้นกระทบผมอย่างไม่คาดคิดคุณหมายความว่าไงครับเธอหันศีรษะมาดวงตาของเธอประสานกับของผมมันตรงเกินไปและเปิดเผยเกินไปการใช้เวลาอยู่กับคุณการนั่งอยู่ที่นี่ตอนนี้ทุกอย่างผมหายใจไม่ออกไปชั่วขณะลำคอของผมแห้งผากผมชอบอยู่ที่นี่ครับ ผมยอมรับก่อนที่ตัวเองจะหยุดได้กับคุณริมฝีปากของเธอเผยอขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่มีเสียงออกมาเธอส่ายหน้าเบาๆราวกับกำลังตำหนิตัวเองคุณไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังพูดอะไรอยู่ผมรู้ครับผมบอกเสียงเบาความเงียบที่ตามมานั้นหนาและอันตรายเธอไม่ได้มองไปทางอื่นถึงแม้ว่าทุกส่วนของร่างกายของเธอจะอยากทำมือของเธอกำหนังสือแน่นขึ้นจนปกเงินในที่สุดเธอก็กระซิบคุณอายุ20ผมรู้ครับผมบอกเสียงของผมสั่นแต่ผมก็ไม่ได้ถอนคำพูดเป็นเวลานานเรานั่งอยู่ที่นั่นหายใจในอากาศเดียวกันไม่มีใครขยับเค หาไปใกล้ไม่มีใครขยับออกไปแสงแดดเคลื่อนที่เป็นเงาของมันยืดออกไปบนขั้นบันไดผมคิดว่าบางทีเธออาจจะลุกขึ้นยืนอาจจะเดินเข้าไปข้างในและยุติมันทั้งหมดแต่แล้วเธอก็หัวเราะเบาๆที่ไม่เหมือนเสียงหัวเราะเลยพระเจ้าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ มือของเธอยกขึ้นเหมือนจะเสยผมแต่หยุดอยู่ครึ่งทางลอยอยู่กลางอากาศระหว่างเราหน้าอกของผมผงะไปข้างหน้าด้วยสัญชาตญาณแต่ผมก็หยุดตัวเองไว้ก่อนที่จะร่นระยะห่างช่วงเวลานั้นลอยอยู่อย่างสั่นไหวและเปราะบางเธอมองผมแล้วมองจริงๆแล้วกระซิบบอกฉันทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่หยุด ดะ วันหลังจากขั้นบันไดเธอก็หายไปไม่ได้หายไปในแบบที่ไม่มีตัวตนรถของเธอยังคงอยู่ในลานจอดรถผ้าม่านของเธอยังคงเปิดอยู่ในตอนเช้าแต่หายไปในแบบที่คนทำให้ตัวเองหายไปโดยไม่จากไปไหนผมไม่เห็นเธอในล็อบบี้ไม่มีเสียงเคาะประตูของผมไม่มีพายที่เหลือไม่มีคำพูดธรรมดาธรรมดาเกี่ยวกับเรื่องงานในตอนแรกผมบอกตัวเองว่าเป็นเรื่องบังเอิญเราแค่คลาดกันแล้วมันก็กลายเป็นรูปแบบแล้วมันก็เป็นความตั้งใจในวันที่3ผมบังเอิญเจอเธอเธอเพิ่งออกมาจากห้องจดหมายพร้อมกับกองซองจดหมายที่แนบไว้กับหน้าอก เธอเห็นผมและยิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่บางและระมัดระวังเป็นรอยยิ้มที่คุณใช้กับคนแปลกหน้าที่เดินสวนกันไงผมบอกไงเธอก็จัดซองจดหมายใหม่เหมือนกับว่ามันหนักกว่าที่เป็นอาทิตย์นี้ยุ่งมากเลยใช่ครับผมต่อปากของผมเปิดออกเพื่อพูดมากกว่านี้คุณโอเคไหมผมทำอะไรผิดหรือเปล่า แต่เธอก็เดินไปทางบันไดแล้วผมเห็นผมของเธอกระเพื่อมเล็กน้อยเมื่อเธอหันศีรษะไม่มีแม้แต่การเหลือบมองกลับไปคืนนั้นด้วยความกระสับกระส่ายผมนั่งที่โต๊ะทำงานและเลื่อนดูโทรศัพท์ของผมเบอร์ของเธออยู่ด้านบนสุดของข้อความผมพิมพ์ผมพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าแล้วก็ละ เบอร์มันออกพิมพ์ใหม่คิดถึงคุณวันนี้ลบอีกครั้งตัวเคอร์เซอร์กระพริบใส่ผมเหมือนมันรู้ดีกว่า2วันต่อมาแล้วผมก็ได้ยินเสียงนั้นลอดมาจากผนังเสียงผู้ชายเสียงต่ำๆสบายๆหัวเราะอะไรบางอย่างที่เธอพูด ท้องของผมจุกผมนั่งนิ่งอยู่ที่ขอบเตียงฟังอย่างตั้งใจมากกว่าที่ควรจะเป็นมันไม่ได้นานนักประตูด้านหน้าคลิกเสียงฝีเท้าจางหายไปแต่ความเงียบหลังจากนั้นกดทับเหมือนน้ำหนักเขาเป็นใครกันสามีเก่าเพื่อนเก่าหรืออะไรอย่างอื่นผมบอกตัวเองว่ามันไม่สำคัญว่าเธอไม่ได้ติดค้างคำตอบกับผมและถึงอย่างนั้นความ คิดก็ยังคงวงเวียนอยู่ในหน้าอกของผมกระเซาะเป็นร่องที่ผมปีนออกมาไม่ได้บ่ายวันถัดมาผมเห็นเธอที่ลานกลางแจ้งเธอกำลังเล็มต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ริมรั้วกรรไกรตัดอย่างคมและสะอาดผมเกือบจะเดินไปหามือของผมยกขึ้นพร้อมที่จะโบกแต่เธอไม่ได้เงยหน้าขึ้นไม่ได้มองหาผมสายตาของเธอยังคงอยู่ที่กิ่งไม้ราวกับกำลังเล็มบางสิ่งที่มองไม่เห็นออกไปผมลดมือลงและเดินต่อไปคืนนั้นผมก็พิมพ์ข้อความนั้นออกมาจนเสร็จผมไม่รู้ว่าอะไรเปลี่ยนไปแต่ผมแกล้งทำเป็นไม่สังเกตไม่ได้ถ้าคุณอยากให้ผมหยุดผมจะหยุดนะแค่บอกผมผมจ้องมอง อันจนหน้าจอมืดลงนิ้วหัวแม่มือลอยอยู่เหนือปุ่มส่งผมไม่ได้ส่งผมล็อกโทรศัพท์และวางมันคว่ำหน้าลงบนโต๊ะผมไม่ได้รู้สึกอกหักผมรู้สึกเหมือนชีวิตถูกหยุดชั่วคราวเหมือนกับว่ามันลืมที่จะจบประโยค มันเกิดขึ้นในห้องครัวไม่ใช่ของผมแต่เป็นของเธอผมขึ้นไปชั้นบนเพื่อเอาค่าเช่าใส่ซองไม่มีอะไรอื่นไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อความที่ร่างและลบทิ้งไปแค่ค่าเช่าแต่เมื่อเธอเปิดประตูเธอไม่ได้ให้ผมยื่นมันให้เธอขยับไปด้านข้างโดยไม่พูดอะไรและผมก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องครัวของเธออีกครั้งกาต้มน้ำกำลังส่งเสียงฟู่บนเตาเธอรินน้ำลงในถ้วยสองใบวางใบหนึ่งไว้ข้างหน้าผมราวกับเป็นนิสัยสำหรับช่วงเวลาหนึ่งเราไม่ได้พูดอะไรกันเสียงของกาต้มน้ำที่เย็นลงเติมเต็มความเงียบนิ้วของผมแตะกับแก้วกาแฟมือของเธอพับอยู่บนตักของเอ พอในที่สุดเธอก็บอกว่าฉันไม่ควรจะถอยห่างออกมาเลยคำพูดนั้นทำให้ผมตกใจมันเรียบง่ายแต่หนักกว่าที่ผมคิดไว้ผมคิดว่าผมทำอะไรผิดไปเสียอีกผมยอมรับเธอก็ส่ายหน้าคุณไม่ได้ทำนั่นแหละคือปัญหาผมขมวดคิ้วนั่นเป็นปัญหาได้ยังไงครับเธอหัวเราะเล็กๆเพราะมันหมายความว่าฉันอยากจะทำฉันอยากจะนั่งกับคุณต่อไปอยากจะเก็บสิ่งที่มันเป็นอยู่นี้ไว้และฉันก็ไม่รู้ว่านั่นทำให้ฉันเป็นอะไรสายตาของเธอยกขึ้นมามองผมนิ่งและค้นหาฉันควรจะแก่กว่านี้ฉลาดกว่านี้เก่งกว่านี้ในการขีดเส้นแบ่งคุณอายุ20ฉันอายุเป็น2เท่าของนั่นคนอื่นคงเรียกมันว่าน่าสมเพชเขาคงเรียกมันว่าแย่กว่านั้นผมกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากลำคอของผมรู้สึกแห้งคุณแคร์ไหมว่าเขาจะเรียกมันว่าอะไรแคร์เธอกระซิบ แล้วหลังจากนั้นไม่นานและไม่ความเงียบหลังจากนั้นให้ความรู้สึกอันตรายผมจ้องมองไปที่มือของเธอบนโต๊ะที่มันนิ่งมากในตอนนี้หน้าอกของผมเจ็บปวดด้วยทุกสิ่งที่ผมไม่ได้พูดออกไปผมไม่รู้ว่าผมอยากให้มันเป็นอะไรผมสารภาพแต่ผมรู้ว่าผมไม่อยากแสร้งทำเป็นว่ามันไม่มีอะไรเลย ริมฝีปากของเธอเผยอขึ้นเล็กน้อยลม